แม้ว่าการปรากฏตัวของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าจะถูกต่อต้านจากคนที่เห็นต่างและมีข้อครหาเรื่องสถาบันนะคะแต่เขายังคงเคลื่อนไหวช่วยผู้สมัครนายกอบจ.หาเสียงอยู่ในภาคใต้ค่ะ
นายธนาธรชี้แจงเมื่อวานนี้นะครับว่าข้อกล่าวหาเรื่องสถาบันถูกนำมาบิดเบือนจุดยืนในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแต่กระแสต่อต้านดูเหมือนจะยังมีอยู่ครับอย่างเช่นที่ภูเก็ตก็เริ่มถูกปฏิเสธการจะขอใช้สถานที่ส่วนวันนี้ไปหาเสียงที่พังงาบรรยากาศราบรื่นครับ นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้ายังคงลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับนายสิทธิโชคทองชุมนุมตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.พังงาจากคณะก้าวหน้านะครับ ช่วงเช้าเขาเดินทางไปที่บ่อน้ำร้อนบ้านปากผู้อำเภอกระปงไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะประเด็นการท่องเที่ยว จากนั้นก็เดินทางไปบขส.ตะกั่วป่าและตลาดเก่าอำเภอตะกั่วป่ามีชาวบ้านในพื้นที่ให้ความสนใจนะครับไม่พบว่ามีกลุ่มที่ต่อต้านออกมาเคลื่อนไหว ที่จริงวันนี้นายธนาธรมีกำหนดการจะต้องลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครจากคณะก้าวหน้าแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ล้อมรถยนต์ที่นครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ทำให้โปรแกรมนี้ต้องยกเลิกไปเพราะมีรายงานว่ามวลชนบางกลุ่มพร้อมจะเคลื่อนไหวต่อต้าน มีข้อมูลใน Facebook ส่งต่อกันนะครับกับคนที่ชื่อว่าอานนท์มีศรีไปโพสต์ เรียกร้องให้คนนครออกมาขับไล่นายธนาธรทำให้มีข้อสังเกตว่าเขาเป็นแกนนำที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้หรือไม่แต่เขาปฏิเสธเรื่องนี้ครับ
ไม่ได้นัดแล้วก็ไม่ได้เป็นแกนนำไม่ได้นัดให้ใครมา เพียงแต่ว่าเขารู้จักผมแล้วผมก็บอกว่าเอาถ้างั้นเนี่ยผมก็เป็นคนบอกว่าถ้าเรามากันแล้วเรามาตั้งคำถามว่าคุณธนาธรดีไหมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยเราก็บอกว่าตั้งตัวแทนที่คุยว่าตั้งตัวแทนไปเจรจา แต่พอเจรจาเสร็จแล้วเนี่ยคุณธนาธรก็ไม่ออกมาพอไม่ออกมา ดังนั้นเนี่ยทำให้ข้างนอกเนี่ยเกิดความตึงเครียดอันนี้เราไม่สามารถจะควบคุมอะไรได้เพราะว่าเราไม่มีเป็นแกนนำใคร
ตัวแทนผู้ชุมนุมบางคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานก็อ้างว่านี่เป็นการแสดงออกตามปกติ และมองว่ามีหลายเรื่องที่ต้องการให้ปฏิรูปเหมือนกันแต่ไม่ใช่เรื่องสถาบันครับ
สถาบันมีปัญหาอะไรทำไมต้อง ปฏิรูปครับก็อยากทราบเท่านั้นนะครับ และเมื่อวานที่บอกว่ารุนแรงความจริงแล้วเราไม่ได้รุนแรงอะไรครับแต่ว่าต้องรู้จักนิสัยคนนครว่าแสดงออกแบบนั้นนะคิดอย่างไรก็แสดงออกแบบนั้น
ส่วนเหตุการณ์ล้อมรถที่เกิดขึ้นจะเป็นการขัดขวางกระบวนการหาเสียงเลือกตั้งหรือไม่วันนี้รองผู้อำนวยการกกต.นครศรีธรรมราช ชี้แจงว่าเหตุการณ์ล้อมรถไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายการเลือกตั้งครับ
เราจะคุ้มครองในเรื่องของ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเป็นหลักนะครับ เกี่ยวกับการจูงใจการ ขัดขวางผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในส่วนผู้สมัครไม่ได้มีกฎหมายเขียนเอาไว้ว่าถ้าใครไปขัดไปขวาง ผู้สมัครหรือว่าผู้ช่วยเหลือในการหาเสียง และจะมีความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ส่วนกฎหมายอื่นผมขอไม่แสดงความเห็นนะฮะ
14 นี้คณะก้าวหน้ามีกำหนดการที่จะไปเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจ.ของจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับแต่ล่าสุดมีแถลงการจากบริษัทซึ่งเป็นผู้บริหารพื้นที่ประกาศยกเลิกการให้ใช้ห้องประชุมที่คณะก้าวหน้าติดต่อเอาไว้เพื่อจะขอจัดกิจกรรมวันที่ 14 ทางบริษัทระบุว่ากิจกรรมที่จะจัดขึ้นขัดต่อเจตนารมณ์ของบริษัทที่จะต้องเป็นกลางในทางการเมืองครับ